สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพนี่ก็คือรายการบุญรวีตีข่าว เอาข่าวด่วนๆเอาข่าวที่เป็นที่สนใจของพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายมาเล่าให้ฟังกัน ฉะนั้นวันนี้ มันเป็นข่าวที่คนสนใจกันมาก สนใจกันมากตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นแล้วครับ นั่นก็คือเรื่องของการเลือกตั้ง ที่ให้มีบัตร2ใบ ที่ให้มีบัตร2ใบ กรรมาธิการวิสามัญเกี่ยวกับกฎหมายลูกหรือกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญ ได้ลงมติแล้วเมื่อวานนี้นะครับ ผลการลงมติคือ32เสียงต่อ14เสียง เรียกว่าผ่านฉลุยครับใช้เลือกตั้งบัตร2ใบแต่คนละเบอร์ สมมุติว่าพรรคการเมือง เลือกพรรคการเมืองก็อีกหมายเลขหนึ่ง เลือกสสเขต คุณจะอยู่จังหวัดเดียวกันแต่คนละเขต แต่พรรคเดียวกัน ก็คนละเบอร์ครับ ซึ่งทั้งหลายทั้งปวงนี่มันจะไปสิ้นสุดที่ไหน ที่การประชุมวาระ2วาระ3ของรัฐสภา แต่ตอนนี้ชนะคะคานกันที่คณะกรรมาธิการครับเมื่อวานนี้ตอนบ่ายๆที่รัฐสภาคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสส เขาได้มีมติโหวตประเด็นบัตรเลือกตั้ง2ใบ โดยคณะกรรมาธิการเลือกตั้ง2ใบแบบคนละเบอร์จำนวน32เสียง ส่วนให้มีการแก้ไขเป็นบัตรเลือกตั้ง2ใบแบบเบอร์เดียวทั้งประเทศเนี่ยมีแค่14เสียงคือฝ่ายค้านก็แพ้กรรมาธิการที่มาจากฝ่ายรัฐบาล ที่มาจากวุฒิสมาชิก เรียกว่า ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ก็ในกรรมาธิการก็แพ้แล้ว พอถึงในสภามันก็ต้องเสร็จแล้วแน่นอนมันก็สู้เขาไม่ได้หรอกครับ เพราะเสียงข้างมาก ก็คือวุฒิสมาชิก มันต้องมีอย่างน้อย84เสียงมันจึงจะทำให้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ผ่าน ฉะนั้นจบแล้วตรงนี้ จบแล้ว ฉะนั้นเรื่องต่อไปที่คนสนใจก็คือเรื่อง ของการเลือกตั้ง การเลือกตั้งสสเขตมีทั้งหมด400เขต ได้สส400คน การเลือกตั้ง อีกใบหนึ่งซึ่งเป็นบัตรเลือกตั้งอีกใบหนึ่งเขาเรียกว่าเลือกพรรคการเมืองบัญชีพรรคการเมืองที่เขาเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า Party List ก็เป็นบัตรเลือกตั้งอีกใบหนึ่ง นะพรรคไหนได้เลข อะไร นะจับฉลากได้เลขอะไรก็คือเลขนั้น ส่วน ส่วนสสเขตใครจับได้หมายเลขอะไรก็เป็นเลขนั้น ไม่ใช่เบอร์เดียวทั้งประเทศไม่ใช่เลขเดียวทั้งประเทศนะครับคุณผู้ชม ซึ่งเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่วิพากษ์วิจารณ์กันมากมาย สำหรับรายการวันนี้นะครับและตั้งแต่เมื่อวานเย็นแล้ว วันนี้คุยเรื่องนี้ กกต.เร่งสอบพรรคก้าวไกล ข้อหาปฏิปักษ์ต่อการปกครอง ตายครับ ตาย ถามว่าตายไงเอามันน่ากลัวตายตายแง่แก่หรือเปล่า คือทหารเนี่ยตายคาสนามรบเป็นเกียรติยศ พรรคการเมืองถูกยุบคาสภา ชาวประชาชื่นชอบ เพราะพรรคการเมืองพรรคนี้เป็นพรรคที่กล้าชนกล้าสู้ นะฉะนั้นเมื่อท่านกล้าชนกล้าสู้ทั้งแดดทั้งฝนท่านไม่กลัวลมไม่กลัวพายุ ไม่ต้องมาหวาดหวั่นอะไร ถามว่ามีคนให้กำลังใจมีไหมมีเยอะ ผมเองก็แอบอยู่ลึกๆที่ให้กำลังใจในฐานะที่เคยเป็นศิษย์เก่า คนที่สมน้ำหน้ามีไหมก็มีเยอะครับ ก็มีเยอะ ซึ่งเขาเรียกหัวหน้าพรรคไปสอบตอนนี้หัวหน้าพรรค ติดโควิดครับติดโควิดคุณทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ติดโควิด พรรคก้าวไกลเขาก็มาแถลงชี้แจง กรณีกกต.เรียกสอบ ในการที่สมาชิกของพรรคเนี่ยไปอภิปรายงบประมาณปี 65 ที่ผ่านมา พรรคก้าวไกลเขาก็ยืนยันว่าการอภิปรายงบราชการในพระองค์เป็นการทำหน้าที่สสพร้อมชี้แจงหลังจาก นายพิธาหายจากการป่วยโควิด -19 ตอนนี้ยังป่วยอยู่ครับ ก็ยังไม่ได้ไปชี้แจงกับกกต.ก็เป็นเรื่องด่วนจีไปรษณีย์จ๋าที่ มีการย้ำขึ้นมาว่าต้องรีบมาชี้แจง ด่วนจีเลยเพราะมีการร้องเรียนไป กกต.จะทำเรื่องนี้ให้มันเป็นเรื่องใหญ่เพราะมันเกี่ยวพันกับสถาบัน นะจะช้าไป ก็โดนชาวบ้านด่า จะเร็วไปมันก็เหมือนว่าไปกลั่นแกล้งเขา ฉะนั้นเราต้องมองด้วยหัวใจที่ยุติธรรมและเป็นธรรม เอาใจช่วยลึกๆแต่จะผิดจะถูกผมไม่สามารถจะไปชี้ได้ จะไม่สามารถไปชี้ได้ซึ่งเมื่อวานก่อนนี้ คุณต๋อมคุณชัยธวัฒน์ตุลานนท์เลขาพรรค พร้อมด้วยรังสิมันต์โรมสส พร้อมด้วยเบญจาแสงจันทร์สส เขาก็แถลงข่าวจะจะจ๋าจ๋าอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ผิดอย่างนั้นอย่างนี้ ก็ว่าไป คือไอ้เรื่องที่คุณคิด มันอาจจะไม่เป็นแบบที่คุณคิดก็ได้ เหมือนกับเรื่องพรรคอนาคตใหม่ คนที่ยืนยันเป็นมั่นเป็นเหมาะผมก็อยู่ในเหตุการณ์คุณปิยบุตรเนี่ยอาจารย์ปิยบุตรยืนยันโอ้ยไม่สามารถจะยุบเราได้ นะเราสามารถเราเป็นนิติบุคคลพรรคเป็นนิติบุคคลสามารถจะกู้เงินมาทำกิจกรรมการเมืองได้ก็เห็นเรียบร้อยนี่ครับยุบเรียบร้อยฉะนั้นผมถึงบอกว่าการเมือง ในปัจจุบันนี้มันไม่ปกติธรรมดา เหมือนกับการ ลงคะแนนเสียงของคณะกรรมาธิการไอ้เรื่องบัตร2ใบ ที่สภาเมื่อวานบ่ายนี้ มันก็ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาครับฉะนั้นพรรคก้าวไกลจะชี้แจงยังไงอะไรยังไงเนี่ย มันก็เป็นสิทธิ์ของพรรค แต่คนเขามองเขาก็มองกันหลายแบบด้วยกันครับท่านผู้ชม มีเรื่องที่น่าสนใจ นะว่า คดีเนี้ยมันเกี่ยวพันกับมาตรา12หรือเปล่า พูดถึงมาตรา12ไอ้มาตรา12เนี่ยท่านผู้ชม เป็นมาตราหนึ่งในประมวลกฎหมายอาญาซึ่งเขาบัญญัติไว้ ว่าผู้ใดหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทหรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่3ปีถึง15ปี นะบางครั้งเขาก็เรียกมาตรา1112ว่าเป็นกฎหมายหมิ่น ในหลวงหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ นะ ซึ่งกฎหมายฉบับนี้มันประกาศเป็นกฎหมายแล้วหลายคนก็ติดคุกเพราะอย่างนี้ถูกกล่าวหาเพราะอย่างนี้ นะจะเป็นด้วยเหตุความตั้งใจจะเป็นด้วยเหตุปากไม่ดีหรืออะไรยังไงผมไม่วิพากษ์วิจารณ์ นะก็แล้วแต่เวรแต่กรรม ก็แล้วแต่ว่าเรามี เหตุผลเรามีหลักฐานที่จะไปต่อสู้คดีอย่างไร เพราะมาตรา112เนี่ย เขาให้ความคุ้มครองบุคคลหลายตำแหน่ง ทั้งพระมหากษัตริย์ทั้งพระราชินีทั้งรัชทายาททั้งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ นะ คือไม่ได้แยกแยะว่าเป็นท่านผู้นี้เป็นท่านผู้นั้น คือมันเป็นกฎหมายที่ว่าเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักร นะ ความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรอาจ จะ ไม่ผิดในกฎหมายอาญา112เพราะอะไร เพราะเอกสิทธิ์ของสสที่พูดในสภาก็ได้แต่มีการถ่ายทอดเรื่องนี้ไปข้างนอก อันนี้อีกเรื่องหนึ่ง แต่ถ้าพูดในสภาถ้าตัวเองไม่ได้ไปถ่ายทอดข้างนอกก็น่าจะมี ภูมิคุ้มกันจากเอกสิทธิ์ในสภา แต่ทั้งหลายทั้งปวงผมบอกแล้วว่าการเมืองวันนี้มันไม่ปกติไง ถ้ามันปกติเมื่อวานมันไม่ออกมาอย่างนี้หรอก พรรคเดียวกันจังหวัดเดียวกันแต่คนละเขตแต่คนละเบอร์อย่างเงี้ย แต่มันก็ยังไม่สิ้นสุดมันจะไปสิ้นสุดการประชุมรัฐสภาคือประชุมร่วมของวุฒิสมาชิกกับสส แต่มองลึกเข้าไปมองไกลเข้าไป มันไม่มีทางที่จะกลับมาเป็นแบบที่ฝ่ายค้านต้องการครับ จะว่าใครผิดก็ไม่ได้จะว่าใครถูกเขาบอกว่าเขาก็เสียงข้างมากเขาก็ว่ากันตามกฎหมายเขาก็ว่ากันตามกติกาเขาก็ว่ากันตามรัฐธรรมนูญ ตามเสียงข้างมากเพราะเสียงข้างมากบอกว่า ถ้าเอาเบอร์เดียวทั้งประเทศทั้งบัญชีรายชื่อและสสเขตมันก็จะกลายเป็นการขัดรัฐธรรมนูญ เหมือนกันครับท่านผู้ชม เหมือนกัน เหมือนกับคดีที่กกต.เร่งสอบพรรคก้าวไกลเนี่ย ซึ่งเวลานี้ยังสอบไม่เสร็จยังไม่รู้เลยจะส่งศาลรัฐธรรมนูญตอนไหน จะใช้โมเดลแบบกัมพูชาหรือเปล่าไปส่งตอนจะเลือกตั้งหรือเปล่าแบบไทยรักษาชาติหรือเปล่า นะอย่างนั้นเราก็ไม่รู้เหมือนกัน นะเพราะผู้นำยังไม่รู้ว่าผู้นำจะว่าไง ผู้นำจะว่าไง ซึ่งเมื่อเช้าใครดูรายการผมตั้งแต่ ตี 5:30 ก็คงจะเห็น ข่าวที่มีคนสงสัยผมก็ล้วงลึกเข้าไปข้างใน ว่าเฮ้ยเวลานี้ประยุทธ์กับทักษิณเขาคุยกันแล้วเหรอโทนี่กับประยุทธ์ มีคนไปจีบมีคนไปเชื่อมสัมพันธไมตรีมีคนไปเชื่อมความปลองดองกันขึ้นมา สื่อก็ไปถาม นะสื่อก็ไปถาม ประยุทธ์บอกคุยกันได้เหรอ คืออยากคุยเหมือนกัน อาจจะคุยกันไปแล้วก็ได้หรืออาจจะปิดก็ไว้แล้วก็ได้หรืออาจจะมี ลับลมคมในมีข้อตกลงลึกๆกันไว้ก็ได้ เพราะเขาก็เป็นพรรคใหญ่ พรรคเพื่อไทยเขาเป็นพรรคใหญ่ประยุทธ์เขาก็มีอำนาจตรงนั้น อาจจะมีการเกเสียกันแล้วก็ได้ว่า ยินยอมให้ทักษิณกลับมา ยินยอมให้โทนี่กลับมาถึงโทนี่พูดหลายครั้งปีนี้ ว่าจะต้องกลับมาและเดี๋ยวจะบอกอุ๊งอิ๊งเป็นคนแรกจะบอกอิงเป็นคนแรก ซึ่ง เบื้องลึกเบื้องลับก็มีการเดินเรื่องไปนำหน้าไปนานมากแล้วอาจจะเป็นเรื่องนิรโทษกรรมหรืออาจจะเป็นเรื่องฟื้นคดีขึ้นมาก็ได้ ทีนี้ เรื่องของการ ที่คณะกรรมการเลือกตั้งเร่งสอบพรรคก้าวไกลนี่เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการเลือกตั้งคือเราไปโทษคณะกรรมการเลือกตั้งไม่ได้มีคนร้องมาเขาก็สอบแต่เรื่องมันก็นานพอสมควรนะ จะทำงานช้าไปซะอีกที่จริงควรจะรวดเร็วกว่านี้แต่เอาละไม่เป็นไร นะร้องมาท่านก็สอบเพราะมันเกี่ยวกับสถาบัน ซึ่งผู้คนสนใจและข้อหาเนี่ยมันเป็นข้อหาร้ายแรง คือข้อหาปฏิปักษ์ต่อการปกครอง นะเรื่องของการเมืองไม่เกี่ยวกับอาญา ซึ่งข้อหานี้อาจจะผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญอาจจะผิดกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญก็ได้ นะอาจจะไม่ถึงขั้นเป็นไปตามกฎหมายมาตรา112ก็ได้ แต่ อาจจะมีความผิดตามกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญก็ได้ นะมันมีกฎหมายที่บัญญัติไว้ถ้าผิดตามกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญ แน่นอนนะพรรคก็โดนยุบ พรรคก็โดนยุบ ซึ่งหลายคนก็วิเคราะห์เรื่องนี้กันแต่ก็เพียงแต่วิเคราะห์ แต่เรื่องจริงๆนั้นก็ต้องตามดูกันว่ากกต.สอบแล้วแน่นอนเขาส่งศาลรัฐธรรมนูญ ศาลรัฐธรรมนูญเขาก็วินิจฉัยถ้ายุบก็คือยุบเหมือนกับยุบพรรคอนาคตใหม่ก็เคยยุบมาแล้ว ในอดีตพรรคไทยรักไทยก็เคยยุบมาแล้ว ในอดีตพรรคพลังประชาชนก็เคยยุบมาแล้ว เคยยุบมาแล้ว ฉะนั้นไอ้ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราต้องตามดูกันครับ ตามดูกันฉะนั้นถ้ายุบ ก็โอ้โหตายกพวงเลยท่านผู้ชม ตายกพวงเลยครับ จะเตรียมการเลือกตั้งคราวหน้าทันหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะยุบตอนไหนจะใช้ อย่างที่ผมพูดเมื่อกี้จะใช้ตำราเดียวกันกับกัมพูชาเขาเรียกเขมรโมเดลหรือเปล่า จะใช้แบบนี้หรือเปล่า ถ้าใช้แบบนี้เสร็จมากล้องร่องเลยครับ ก็ไม่มีใครได้ลงเลือกตั้ง คนที่เป็นกรรมการบริหารก็อาจจะถูกคดีไปแบบคุณธนาธร10 ปีไม่สามารถจะลงเล่นการเมืองได้เลย เหมือนกับไทยรักษาชาติ หัวหน้าพรรคก็โดนไปกรรมการบริหารซึ่งยกพวงครับเป็นลูกหลานคุณโทนี่ทั้งนั้น ลูกหลานคุณโทนี่ทั้งนั้นก็หยุดเล่นการเมือง นะก็เข้ามาเดินหน้าอยู่วงหน้าไม่ได้ก็อยู่วงหลัง นะก็อยู่ข้างหลังคอยแอบช่วยพรรคเพื่อไทย ไอ้ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยท่านผู้ชม มันก็เป็นเรื่องความคืบหน้าในทางการเมืองซึ่งเรื่องนี้คนอาจจะมองไม่สำคัญแต่ผมมองสำคัญครับเพราะมันมีเรื่องลึกๆมันมีเรื่องลึกๆมันเป็นโมเดลลึกๆที่ อาจจะเอามาจากกัมพูชาก็ได้ที่สมเด็จฮุนเซนยุบพรรคฝ่ายค้านทั้งหมด ขนาดไอ้กึมหัวหน้าพรรคไปประชุม แล้วเขาบอกว่าประชุมในป่ามันประชุมร่วมกับเจ้าหน้าที่ของสถานทูตสหรัฐ แล้วพวกนี้ เหมือนกับเป็นกบฏเขากล่าวหาว่าเป็นกบฏ นะ ก็เป็นพรรคของสมรังสีนั่นแหละ เสร็จแล้วก็จับไอ้กึมขึ้นศาล ศาลตัดสินจำคุกกึมครับ หัวหน้าพรรค และก็ศาลตัดสินให้ยุบพรรคฝ่ายค้าน ของกัมพูชา พอยุบพรรคเสร็จแล้ว ตั้งพรรคใหม่ไม่ทันแล้ว ตั้งพรรคใหม่ไม่ทันนะท่านผู้ชม การเลือกตั้งเมื่อหลายปีก่อน ก็ใครจะสู้ล่ะ ก็มีพรรคเดียวก็พรรคสมเด็จฮุนเซนนอกนั้นก็เป็นพรรคเล็กๆมันจะไปสู้ไหวเหรอ ปรากฏว่าพรรคของสมเด็จฮุนเซนกวาดหมด125ที่นั่ง ฉะนั้นในสภาปัจจุบันนี้เป็นพรรครัฐบาลทั้งหมดไม่มีพรรคฝ่ายค้านแม้แต่เสียงเดียว พลเอกประยุทธ์ต้องการอย่างนี้หรือเปล่า เห็นว่ามันเป็นโมเดลที่ปลอดภัยเป็นโมเดลที่พรรคก้าวไกล มีคดีอยู่แล้ว ผมไม่ได้ใช้คำว่าทำความผิดอยู่แล้วนะมันเป็นคดีอยู่ที่มีการกล่าวหาอยู่แล้ว เป็นจำเลยอยู่แล้ว เป็นผู้ต้องหาอยู่แล้ว แต่ศาลยังไม่ได้วินิจฉัยว่ามีความผิดถึงขั้นไหนอะไรยังไง แต่ถ้าศาลวินิจฉัยแล้วมันก็เขมรโมเดลนั่นเอง นี่คือพรรคก้าวไกล ถามว่าถ้าเป็นพรรคเพื่อไทยเพื่อไทยก็ยังไม่จบครับ มีเรื่องคาอยู่ในกกต.เกี่ยวกับการเข้ามา จุนจ้านของโทนี่วูดซัม เขาห้ามครอบงำโทนี่วูดซัมครอบงำแล้วมีคนของพรรคไปหาที่สิงคโปร์โทนี่วูดซัมไปช่วยจังเชียงใหม่หาเสียงอบจ.นี่ก็มีอยู่สองพรรคแล้วนะ อีกพรรคหนึ่งคือพลังประชารัฐก็โดนเหมือนกัน มีการถูกร้องเรียนสมัยที่พลเอกประวิตรยังไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรค ประวิตรไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคประวิตรก็ไม่ได้เป็นสมาชิกแต่ประวิตร ไปร่วมเสือเข้าประชุมเขาที่วังน้ำเขียวก็ถูกร้องเรียนว่า พลเอกประวิตรเข้าไปจุ้นจ้านกับพรรคพลังประชารัฐเข้าไปครอบงำพรรคพลังประชารัฐ ฉะนั้นสามพรรคเนี่ยฟังข่าวดูแล้วอาจจะโดนยุบทั้งสามพรรคก็ได้ การเมืองมันซับซ้อนมันซ่อนเงื่อนอย่างเนี้ยถ้ายุบสองพรรคเฮ้ยไปรังแกเขายุบก้าวไกลยุบเพื่อไทยนี่รังแกเขาแต่ถ้ายุบพลังประชารัฐไปด้วยเนี่ย นะ พี่ป้อมจะได้กลับบ้าน ซึ่งผู้นำเขาก็ไม่ได้คอรหาไม่ได้เสียใจอะไรเลยเพราะตอนนี้ก็เดินคนละทางอยู่แล้ว นะจะได้ไปปั้นพรรค รวมไทยสร้างชาติต่อ นะซึ่งเวลานี้กำลังขมึงกึงเกลียวและ เป็นพรรคที่เวลานี้เสนาเขาก็แลมโบ้ไง นะพีรพันธ์ไงหลายคนที่กระโดดเข้ามา แล้วก็จะมีอีกหลายคนก็ เป็นพรรคที่หมายมั่นปั้นมือจะเอามาแทนพรรคพลังประชารัฐ การเมืองมันเป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชม นะไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปได้ทั้งนั้น ตามดูเอากันก็แล้วกัน ฉะนั้น ก็เอามาเล่าให้ฟังกันตามดูครับเรื่องนี้ว่า พรรค ก้าวไกลจะตายยกรังไหม และจะตามมาด้วยพรรค เพื่อไทยหรือพรรคพลังประชารัฐจะตายกันยกพวงไหม และจะตายตอนไหน ตอนก่อนเลือกตั้งหรือตอนที่กำลังเลือกตั้งซึ่งเตรียมตัวไม่ทัน นี่แหละครับเป็นเรื่องที่ ประมาทไม่ได้ก่อนแล้วกัน เหมือนกับเรื่องของโควิดเนี่ย ประมาทไม่ได้ครับ ผมฟังมดฟังหมอหลายท่านนะออกมายืนยันวันนี้ เรื่องของโควิด -19 เนี่ยนะ เรื่องของโควิด -19 เนี่ยอย่างหมอธีระ ว่างี้ นายแพทย์ธีระบอกสังคมควรตาสว่าง โควิดน่ากลัวอย่าหลงเชื่อการประชาสัมพันธ์ให้คนเข้าใจผิด คุณหมอธีระบอกว่า โควิดเนี่ยไอ้โรคโควิด -19 ไม่กระจอก สังคมควรจะตาสว่างอย่าหลงเชื่อการประชาสัมพันธ์ให้คนเข้าใจผิด แต่ละรอกแรกรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆโอไมครอนแม้จะรุนแรงน้อยแต่ติดง่ายป่วยง่าย และก็ตายได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเสี่ยงหรือกลุ่มไม่เสี่ยงแม้จะได้รับวัคซีนไปกี่เข็มหรือไม่ได้รับก็ตาม นายแพทย์รองศาสตราจารย์นายแพทย์ธีระ วรธนารัตน์คณะแพทยศาสตร์มหาลัยจุฬาลงกรณ์เนี่ยนะครับ ได้โพสต์เฟซบุ๊ก บอกว่าทะลุ 484 ล้านเมื่อวานนี้ทั่วโลกติดเพิ่มนะครับมีตายมีอะไรกันเยอะแยะหมดมีทั้งเกาหลีใต้ติดเยอะเยอรมันฝรั่งเศสอิตาลีและออสเตรเลีย และผู้ติดเชื้อใหม่ที่มีในประเทศยุโรปจากยุโรปหรือเอเชียเนี่ย ครอง 8 ใน 10 อันดับแรกและ 16 ใน 20 อันดับแรกของโลกจำนวนผู้ติดเชื้อใหม่ในแต่ละวันของโลกตอนนี้มาจากทวีปเอเชียบ้านเรานะครับ และก็จากทวีปยุโรปรวมกันแล้วคิดเป็น 89% ของโลกในขณะที่การเสียชีวิตคิดเป็น70%การติดเชื้อในเชื้อใหม่ในทวีปเอเชียคิดเป็นร้อยละ 33.73 ของทั้งโลกครับส่วนจำนวนผู้เสียชีวิตเนี่ยร้อยละ 23.44 ส่วนสถานการณ์ระบาดในบ้านเราในประเทศไทย นะคนติดเชื้อใหม่รวมทั้ง ATK สูงอันดับ 7 ของโลกครับ อันดับ 7 ของโลกและอันดับ 2 ของเอเชีย ในขณะที่จำนวนผู้เสียชีวิตเมื่อวานเนี่ยท่านผู้ชม สูงเป็นอันดับ 12 ของโลกฉะนั้นที่เขาบอกว่าโควิด -19 ไม่กระจอก โควิด -19 ไม่ใช่ไข้หวัดธรรมดา โควิด -19 ไม่สามารถนำไปเปรียบเทียบกับไวรัสอื่นในอดีตแล้วมาตีขลุม ว่าเหมือนกันไม่ใช่ โควิด -19 เป็นโรคใหม่ที่โลกเพิ่งจะรู้จักไม่กี่ปี เราทราบกันชัดเจนว่าทำให้เกิดการระบาดทั่วโลกอย่างรุนแรง ในที่สุดในรอบกว่า100 ปีที่ผ่านมาเหมือนกับที่องค์การอนามัยโลกได้ประกาศไปแล้ว ฉะนั้นไอ้เชื้อไวรัส โควิด -19 มีการกลายพันธุ์ไปหลากหลายครับท่านผู้ชม และทำให้เกิดการระบาดหลายระลอกแต่ละระลอกเนี่ยมีความหนักมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่สายพันธุ์ดั้งเดิมตั้งแต่สายพันธุ์อู่ฮั่นสายพันธุ์จีอัลฟาสายพันธุ์เบต้าสายพันธุ์เดลต้าและสายพันธุ์โอไมครอนในปัจจุบัน มันไม่ใช่ ไม่รุนแรงครับ ฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือสร้างภูมิต้านทานอย่างที่ผมบอกอย่างที่ผมแนะนำจากตำราครับตำราของอาจารย์หมอศาสตราจารย์นายแพทย์นะโดยเฉพาะเล่มนี้ฮะเบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลก ศาสตราจารย์ดรนายแพทย์สมศักดิ์วรคามินอดีตปลัดกระทรวง ออกมาบอกเลยเขียนหนังสือเนี่ยชื่อเบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกสำหรับสร้างภูมิต้านทาน มันก็เหมือนวัคซีนสร้างภูมิต้านทานแต่วัคซีนแค่สร้างภูมิต้านทาน แต่เบต้ากลูแคนเนี่ยมันสร้างภูมิต้านทานและสามารถ จะ สร้างเซลล์เพชฌฆาตธรรมชาติ เซลล์เพชฌฆาตธรรมชาติคือ Natural Killer Cell มันคืออะไร มันคือเซลล์เพชฌฆาตที่สามารถจะฆ่าเชื้อโรคโดยไม่จำเป็นต้องเคยเห็นมาก่อนและไม่เฉพาะเจาะจงเชื้อโรคตัวใดตัวหนึ่ง มันสร้างเซลล์ในร่างกายเราถ้ากินเบต้ากลูแคน เบต้ากลูแคนไม่ใช่ยี่ห้อครับมันเป็นชื่อสามัญ ยี่ห้ออะไรแค่นั้นน่ะ และผลิตจากอะไร ฉะนั้นศูนย์สุขภาพเบต้าวัน ก็บอกกับท่านว่า เบต้ากลูแคนของศูนย์สุขภาพเบต้าวันก็คือ ชื่อเบต้าวัน มีเครื่องหมายอย.และการโฆษณาเราก็ขอคอเครื่องหมายคอคือขออนุญาตให้โฆษณาได้ผมก็เอามาเล่ากับบอกให้ฟังกันมีส่วนประกอบของเบต้ากลูแคนจากยีสต์ขนมปังนะอย่างชนิดเข้มข้นจากสหรัฐอเมริกาแล้วก็มีส่วนประกอบมีวิตามินซีมี Q10 มีอะไรเยอะแยะแล้วตอนนี้โปรพิเศษซื้อ4ขวดแถมฟรี1ขวด ศูนย์สุขภาพเบต้าวันหมายเลขโทรศัพท์ที่หน้าจอผมนะครับท่าน add ไลน์เข้ามาหรือจะโทรศัพท์เข้ามาสอบถามรายละเอียดได้ตอนนี้มีโปรพิเศษ ซื้อ4ขวดแถมฟรี1ขวดอ่ะขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมรายการบุญรวีตีข่าวและรายการข่าวทะลุไมค์ตอนเช้า ลาไปก่อนนะครับพรุ่งนี้พบกันใหม่จากกระผมบุญรวียมจินดาสวัสดีครับท่านผู้ชม